เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการพริตตี้ MC และอินฟลูเอนเซอร์ของน้องคนหนึ่งชื่อว่าส้ม ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนครับ ส้มเป็นเด็กสาวหน้าตาดีจากต่างจังหวัด ที่มีความฝันเหมือนเด็กสาวอีกหลายคน คือการได้เข้ามาทำงานในเมือง เพราะอยากมีชื่อเสียง อยากเป็นดารา หรืออย่างน้อยๆ ก็ขอให้ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนติดตามเยอะๆ เพื่อที่จะได้หาเลี้ยงครอบครัวได้ ส้มตัดสินใจหอบผ้าผ่อนเข้ามาเช่าคอนโดเล็กๆ อยู่ใจกลางเมือง แล้วเริ่มเดินสายแคสงานอย่างบ้าคลั่งครับ แต่ความจริงของโลกใบนี้มันโหดร้ายครับ ในวงการนี้คนสวยมีเป็นร้อยเป็นพัน การแข่งขันมันสูงชนิดที่เรียกว่าหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว ช่วง 3 เดือนแรก ส้มไปแคสงานมาไม่ต่ำกว่า 50 งาน ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบเสื้อผ้า งานรีวิวสินค้า หรืองานพริตตี้ตามบูธต่างๆ แต่เชื่อไหมครับ ว่าส้มไม่เคยได้รับเลือกเลยแม้แต่งานเดียว ทุกครั้งที่เดินเข้าไปในห้องแคสติ้ง ส้มจะเจอกับสายตาที่เย็นชาของกรรมการ เจอกับคู่แข่งที่สวยกว่า ขาวกว่า หุ่นดีกว่า หรือบางคนก็มีเส้นสายที่ดีกว่าทำให้ส้มกลายเป็นแค่อากาศธาตุเป็นตัวประกอบที่ไม่มีใครจำได้ เงินเก็บที่ส้มเอาติดตัวมาเริ่มหายลงทุกวัน จากที่เคยฝันว่าจะส่งเงินกลับบ้าน กลายเป็นต้องโทรไปขอเงินแม่ใช้อยู่บ่อยๆ ความเครียด ความกดดัน และความน้อยเนื้อต่ำใจมันเริ่มกัดกินจิตใจของส้มครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนของชีวิตส้มก็มาถึงในรูปแบบของหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าเจ๊มด เจ๊มดแกเป็นโมเดลลิ่งรุ่นลายคราม ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมานาน ปั้นเด็กดัง ๆ มาแล้วหลายคน วันนั้นส้มไปแคสงานเดินแบบ แล้วก็นั่งซึมอยู่หน้าห้องน้ำเพราะเพิ่งโดนกรรมการตีกระดาษโปรไฟล์กลับมาต่อหน้าต่อตา เจมดแกเดินผ่านมาเห็น แกหยุดมองส้มอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเดินเข้ามาทักด้วยน้ำเสียงที่ดูเมตตาอารี แกบอกว่า หนู หน้าตาหนูดีนะ โครงหน้าสวย ผิวพรรณก็ดี แต่หนูรู้ไหมว่าหนูขาดอะไร ส้มส่ายหน้าทั้งน้ำตา เจมดเลยยิ้มมุมปาก ยื่นนามบัตรให้แล้วกระซิบว่า หนูขาดเสน่ห์ขาดแรงดึงดูดที่จะทำให้คนหยุดมอง ถ้าอยากรู้วิธีเพิ่มเสน่ห์แบบทางลัด เย็นนี้แวะไปหาเจ๊ที่ออฟฟิศนะ ด้วยความที่ส้มกำลังมืดแปดด้าน และอยากได้งานจนตัวสั่น เย็นวันนั้นส้มจึงตัดสินใจไปหาเจ๊มดตามที่นัดหมาย บทสนทนาในห้องทำงานที่อบอวลไปด้วยควันบุหรี่ในวันนั้น ได้นำพาส้มก้าวขาข้างหนึ่งลงไปในโลกมืดโดยไม่รู้ตัว เจมดไม่ได้สอนเทคนิคการแต่งหน้าหรือการโพสท่าแต่อย่างใดครับ แต่แกพูดถึงเรื่องของดี เรื่องเมตตามหานิยม แกบอกว่าในวงการนี้ลำพังแค่ความสวยมันไม่พอ มันต้องมีของช่วยหนุนดวง ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง พูดอะไรคนก็เชื่อ ส้มฟังแล้วก็เริ่มลังเลครับ เพราะลึกๆแกก็กลัวเรื่องไสยศาสตร์ แต่พอนึกถึงหน้าแม่ นึกถึงเงินในบัญชีที่เหลือไม่ถึงพัน ส้มก็กัดฟันตอบตกลง
คืนนั้น เจ๊มดพาส้มขับรถออกไปแถบชานเมือง ลัดเลาะเข้าไปในซอยลึกที่สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าหญ้าสูงท่วมหัว บรรยากาศมันเปลี่ยวและวังเวงจนส้มอยากจะขอลงจากรถ แต่ก็ไม่กล้า จนกระทั่งมาถึงบ้านไม้เรือนไทยเก่าๆหลังหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ท้ายซอย บ้านหลังนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงเทียนวูบวาบเล็ดลอดออกมาจากหน้าต่าง กลิ่นธูปที่แรงจนแสบจมูกลอยโชยมาปะทะหน้าทันทีที่ก้าวลงจากรถ เจมดพาส้มเข้าไปกราบพ่อครู ชายแก่ผมขาวโพลน ตาบอดข้างหนึ่ง ที่นั่งขัดสมาธิอยู่ท่ามกลางหิ้งพระที่เต็มไปด้วยรูปปั้นแปลกตาและหัวกะโหลก พ่อครูไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง แกจ้องหน้าส้มด้วยตาข้างที่ดีอยู่ และหัวเราะในลำคอ <laughs> อยากได้ของดีหรือนังหนู ใจกล้าพอไหมล่ะ ส้มพยักหน้า พ่อครูจึงหยิบตลับทองแหลงเล็กๆ เก่าคร่ำครึออกมาจากย่าม แกเปิดฝาออกให้ดู ข้างในเป็นสีผึ้งเนื้อเนียนละเอียด แต่สีของมันไม่ใช่สีเหลืองนวลเหมือนสีผึ้งทั่วไป แต่มันเป็นสีแดงสด แดงฉานเหมือนเลือดนก และกลิ่นของมัน ส้มบอกว่ามันหอมแบบแปลกๆ หอมเย็นๆเหมือนดอกราตรี แต่พอดมนานๆก็ชวนคลื่นไส้ พ่อครูยื่นตลับสีผึ้งให้ส้ม แล้วกำชับด้วยน้ำเสียงดุดันว่า นี่คือสีผึ้งพรายกระซิบ เคี่ยวมาจากน้ำมันพรายเจ็ดป่าช้า ผสมกับว่านดอกทองและเลือดนกสาริกา เอ็งจงทามันที่ปากทุกเช้าก่อนออกไปทำงาน ท่องคาถาที่ข้าให้ แล้วอธิษฐานจิต ใครเห็นหน้าเอ็ง มันจะรักจนโงหัวไม่ขึ้น เอ็งพูดอะไรมันจะเชื่อเหมือนโดนสะกด แต่จำไว้ให้ดี ของมีครูมันมีข้อห้าม พ่อครูยื่นหน้าเข้ามาใกล้ส้ม จนส้มได้ยินเสียงลมหายใจครืดคราด ข้อห้ามเดียวของสีผึ้งตลับนี้คือ ห้ามเช็ดออกหลังตะวันตกดินเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เข้าใจไหม ประมาณว่าถ้าวันไหนเลิกงานค่ำมืดก็ต้องปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นทั้งคืน ค่อยมาเช็ดออกตอนอาบน้ำช่วงเช้า แล้วทาใหม่ตอนออกไปทำงาน ส้มรับคำอย่างหนักแน่น จ่ายเงินค่าครูไปก้อนหนึ่งซึ่งเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต แล้วกลับมาที่ห้องด้วยความหวังอันเปี่ยมล้น เช้าวันรุ่งขึ้น ส้มตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว ทาสีผึ้งสีเลือดนั้นลงไปบนริมฝีปาก สัมผัสแรกที่ส้มรู้สึกคือความเย็นวาบที่แผ่ซ่านไปทั่วปาก ตามมาด้วยอาการชาหนึบๆเล็กน้อย แต่พอส่องกระจก ส้มถึงกับตะลึง เพราะริมฝีปากของส้มดูอวบอิ่ม แดงระเรือ และดูมีเสน่ห์เย้ายวนอย่างประหลาด โดยไม่ต้องทาลิปสติกทับเลยด้วยซ้ำ
และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงครับ วันนั้นส้มไป cast งานโฆษณาลิปสติกยี่ห้อดัง ทันทีที่ส้มเดินเข้าไปในห้องท่าทีของกรรมการเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทุกสายตาจับจ้องมาที่ส้ม เหมือนโดนสะกด กรรมการผู้ชายบางคนถึงกับเอ่ยปากชม ส้มพูดแนะนำตัวด้วยความมั่นใจ ทุกคำพูดของส้มดูมีน้ำหนัก มีพลังดึงดูด จนสุดท้าย ส้มได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์หลักของแบรนด์นั้นทันที เอาชนะดาราดัง ๆ ที่มา cast วันนั้นได้อย่างราบคาบ หลังจากวันนั้นชีวิตของส้มก็เปลี่ยนไปราวกับพลิกฝ่ามือ งานหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้งงานถ่ายแบบ งานรีวิวสินค้า งานมอเตอร์โชว์ ยอดผู้ติดตามในโซเชียลพุ่งกระฉูดจากหลักร้อยเป็นหลักแสน และในเวลาไม่กี่เดือน เงินทองไหลมาเทมา จนส้มสามารถซื้อรถ ซื้อคอนโดหรู และส่งเงินให้แม่สร้างบ้านหลังใหญ่ได้สำเร็จ ส้มหลงระเริงไปกับชื่อเสียงและเงินทอง จนลืมความกลัวที่มีต่อที่มาของตลับสีผึ้งนั้นไปจนหมดสิ้น แกพกมันติดตัวตลอดเวลาเหมือนเป็นอวัยวะที่ 33 ขาดไม่ได้แม้แต่วันเดียว เรียกว่ายังไม่หมดก็รีบไปซื้อมาเติมทันที แต่สัจธรรมของโลกคือได้อย่างก็ต้องเสียอย่างครับ หลังจากใช้สีผึ้งติดต่อกันมาได้ประมาณปีครึ่ง ส้มเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจของตัวเอง อย่างแรกเลยคือริมฝีปากครับ ไม่ว่าส้มจะล้างหน้าแปรงฟันสะอาดแค่ไหน ริมฝีปากของส้มก็จะยังคงแดงฉ่ำอยู่ตลอดเวลา แดงเหมือนคนเพิ่งไปกินเลือดสดๆมา มันแดงจนบางครั้งส้มเองยังตกใจเวลาส่องกระจกตอนตื่นนอน อย่างที่สองคือพฤติกรรมการกินครับ ปกติส้มเป็นคนดูแลรูปร่าง เคร่งครัดเรื่องอาหารการกินมาก กินคลีน กินผักผลไม้ แต่หลังๆมานี้ส้มเริ่มรู้สึกหิวโหยแปลกๆ มันไม่ใช่ความหิวข้าวปกติ แต่มันเป็นความกระหายที่รุนแรง ส้มเริ่มชอบกินของสุกๆดิบๆ สั่งสเต็กก็ต้องแบบแรที่เลือดยังชุ่มๆ สั่งลาบก้อยก็ต้องขมๆเลือดแดงๆ วันหนึ่งส้มไปเดินตลาดสด แล้วเกิดอาการหน้ามืดตาลายเพราะกลิ่นคาวเลือดหมูที่แผงขายหมู มันไม่ได้เหม็นนะครับ แต่มันหอม ส้มเล่าว่าตอนนั้นสติแกหลุดไปวูบหนึ่ง รู้ตัวอีกทีคือแกยืนจ้องก้อนตับหมูสดๆที่วางอยู่บนแผง แล้วน้ำลายไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ถ้าแม่ค้าไม่ทัก ส้มคงจะหยิบมันขึ้นมากินสดๆตรงนั้นแล้ว
นอกจากเรื่องกิน ส้มยังเริ่มฝันร้ายทุกคืน ในฝันส้มเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างผอมแห้ง ใส่ชุดไทยเก่าๆ ยืนอยู่ที่มุมห้องนอนของส้มเสมอ ผู้หญิงคนนั้นก็จะยืนหันหลังให้ ไม่เคยเห็นหน้า แต่ส้มจะได้ยินเสียงพึมพำเบาๆว่า ขอกินหน่อย หิว ขอกินหน่อย ส้มพยายามเล่าเรื่องนี้ให้เจมดฟัง แต่เจมดก็บอกปัดว่าส้มคงเครียดเรื่องงาน ให้ไปทำบุญเดี๋ยวก็หาย แต่ส้มรู้ดีครับว่ามันไม่ใช่ความเครียด แต่มันคือสัญญาณเตือนจากสิ่งที่ส้มรับเข้ามาในชีวิต
และแล้ว วันที่ส้มต้องชดใช้กรรมก็มาถึง มันเป็นคืนงานปาร์ตี้ฉลองยอดขายสินค้าที่ส้มได้รับงานมา งานจัดขึ้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา คืนนั้นส้มจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม และแน่นอนครับ แกไม่ลืมที่จะทาสีผึ้งสีเลือดนั้น เพื่อให้ตัวเองโดดเด่นที่สุดในงาน ในงานปาร์ตี้เต็มไปด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส้มถูกคะยั้นคะยอให้ดื่มแก้วแล้วแก้วเล่า จนสติสัมปชัญญะเริ่มเลือนราง ส้มเมาไม้จนแทบจะยืนไม่อยู่ เพื่อนๆต้องช่วยกันหามแกกลับมาส่งที่คอนโดตอนตี 2กว่าๆพอมาถึงห้องเพื่อนๆก็แยกย้ายกันกลับ ทิ้งให้ส้มนอนเมาพับอยู่บนโซฟา เธออ้วกกองอยู่ตรงนั้น จนเริ่มรู้สึกตัวก็เห็นความสกปรกที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ด้วยความที่สลึมสลือ และเห็นว่าตัวเองสกปรก ก็เลยรีบเข้าห้องน้ำไปทำความสะอาดใบหน้าและร่างกายตัวเองโดยอัตโนมัติ ลืมไปสนิทเลยว่าข้อห้ามของพ่อหมอคืออะไร เธอใช้คลีนซิ่งล้างหน้าตามปกติโดยไม่ทันได้ดูเวลา ทันทีที่สำลีสัมผัสปาก สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสะอาดครับ แต่มันคือความเจ็บปวดที่รุนแรงราวกับโดนน้ำกรดสาด ส้มกรีดร้องลั่นห้องน้ำกรีด ความเจ็บปวดมันแล่นพล่านไปถึงสมอง ส้มรีบโยนสำลีทิ้งแล้วมองไปในกระจก ภาพที่เห็นทำเอาส้มหายเมาเป็นปลิดทิ้ง ริมฝีปากที่เคยสวยอวบอิ่ม ตอนนี้มันกำลังบวมเป่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื้อปากเริ่มเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีม่วงคล้ำ และลามไปจนดำสนิทเหมือนเนื้อเน่า ผิวหนังบริเวณริมฝีปากเริ่มปริแตก มีเลือดสีดำข้นๆไหลทะลักออกมาหยดลงอ่างล้างหน้า ส้มตกใจสุดขีด พยายามจะเอามืออุดปากเพื่อห้ามเลือด แต่ยิ่งจับก็ยิ่งเจ็บ เหมือนเนื้อปากมันกำลังเปื่อยยุ่ยติดมือออกมา ทันใดนั้น ไฟในห้องน้ำก็กระพริบแล้วดับวูบลง เหลือเพียงความมืดมิด และความเงียบสงัดที่มีเพียงเสียงหอบหายใจของส้ม แต่แล้วส้มก็ได้ยินเสียงอื่นแทรกเข้ามา เสียงฝีเท้าเปล่าๆย่ำลงบนพื้นกระเบื้องที่เปียกแฉะดังมาจากด้านหลัง ส้มค่อยๆหันกลับไปมองช้าๆ ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวที่ลอดผ่านช่องระบายอากาศ ส้มเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนเดิมที่เคยเห็นในฝัน ยืนอยู่ที่มุมห้องน้ำ แต่คราวนี้เธอไม่ได้หันหลังครับ เธอหันหน้ามาหาส้ม ส้มกรีดร้องไม่ได้ศัพท์เมื่อเห็นใบหน้านั้นชัดๆ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นซีด ดวงตากลวงโบ และเธอไม่มีปากครับ บริเวณที่ควรจะเป็นปาก กลับเป็นรอยแผลเป็นยาวเหยียด ที่ถูกเย็บปิดไว้ด้วยด้ายสีแดงอย่างหยาบๆ
ร่างนั้นค่อยๆเดินโงนเงนเข้ามาหาส้ม พร้อมกับเสียงอู้อี้ฟังไม่ได้ศัพท์ ส้มถอยกรูดไปจนชิดผนัง ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว พยายามยกมือไหว้ขอชีวิต ผีสาวตนนั้นพุ่งเข้ามาประชิดตัวส้ม มือที่ผอมแห้งเหมือนกิ่งไม้และเย็นเฉียบ ราวกับน้ำแข็ง บีบเข้าที่ลำคอของส้ม แล้วยื่นหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพโชยออกมาจากปากที่ถูกเย็บ ทันใดนั้นเส้นด้ายสีแดงที่เย็บปากของมันก็ค่อยๆขาดออกทีละเส้น เลือดหนองไหลทะลักออกมาจากรอยแยกนั้น เผยให้เห็นโพรงปากที่เน่าเฟะ ฟันแหลมคมสีดำและหนอนตัวเล็กๆที่ไต่ยั้วเยี้ยอยู่ข้างใน เอาปากกูคืนมา แล้วใช้ปากเน่าๆกัดที่ริมฝีปากส้ม ส้มดิ้นทุรนทุราย พยายามผลักไสแต่มันก็ไร้ผล ส้มรู้สึกถึงความเจ็บปวดเหมือนโดนเข็มร้อยเล่มทิ่มแทงที่ปาก ร่างกายของส้มค่อยๆอ่อนแรงลง สายตาเริ่มพร่ามัว สิ่งสุดท้ายที่ส้มเห็นก่อนที่สติจะดับวูบไป เช้าวันต่อมา เพื่อนและผู้จัดการของส้มต้องมาคอนโดเพราะติดต่อไม่ได้ เจอส้มนอนสลบเมือดอยู่หน้าห้องน้ำในสภาพที่เลือดสีดำแห้งกรังเต็มใบหน้าและเสื้อผ้า ส้มถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หมอวินิจฉัยว่าส้มมีการติดเชื้อรุนแรงที่เนื้อเยื่อริมฝีปาก จนต้องทำศัลยกรรมตัดเนื้อปากส่วนใหญ่ทิ้ง แล้วเย็บปิดแผลเพื่อรักษาชีวิต ทำให้รูปปากของส้มเสียโฉมอย่างถาวร ปากที่เคยสวยอวบอิ่ม ตอนนี้บิดเบี้ยวผิดรูปจนแทบจะจำเขาเดิมไม่ได้ ส้มต้องพักรักษาตัวอยู่นานหลายเดือน งานทั้งหมดถูกยกเลิก เงินทองที่หามาได้หมดไปกับค่ารักษาตัว ส้มกลายเป็นคนเก็บตัว ไม่กล้าออกไปพบเจอผู้คน และที่น่าเศร้าคือ ส้มไม่สามารถพูดชัดถ้อยชัดคำได้อีกต่อไป ทำได้แค่ส่งเสียงอู้อี้ในลำคอ ส่วนเจ๊มด แกก็บอกแค่ว่าช่วยไม่ได้ เพราะส้มทำผิดกฎเอง ใครที่อยากเข้าวงการบันเทิง หรือใครก็ตามที่คิดจะพึ่งพาทางลัดทางไสยศาสตร์ ความสวยงาม ชื่อเสียง เงินทอง มันเป็นของนอกกายครับ แล้วถ้ามันได้มาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง มันมักจะมีราคาที่ต้องจ่ายแพงเสมอ แพงกว่าเงินทอง เพราะมันอาจจะต้องจ่ายด้วยชีวิตหรืออวัยวะของคุณเอง
ลองถามตัวเองดูนะครับว่า หน้าตาที่สวยงาม แต่ต้องแลกมากับการต้องคอยระแวงระวัง และจุดศพที่น่าสยดสยองแบบนี้ มันคุ้มกันแล้วหรือยัง ก่อนจะหยิบลิปสติกขึ้นมาทาปากในเช้าวันพรุ่งนี้ ลองส่องกระจกดูดีๆนะครับ ว่าสีแดงบนปากคุณ มันคือสีลิปสติก หรือว่ามันคือเลือดของใคร เรื่องก็ประมาณนี้ครับ